ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเอฟซีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเนาะค่ะ เอฟซีท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆ เด็ดๆ ข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้แอดได้มาตามหาแนวทางจากปู่ 38 เฮาเนาะค่ะ งวดที่แล้วเลขปู่กับเข้าเนาะค่ะ เข้าตรงๆ เลยเนาะจ้ะ ค่ะ ไปกราบปู่พร้อมๆ กันเลยจ้า
226 จังซี่เลย 26 29 มีส่วนนี้แหละ
อ๋อ ตัวนี้ <coughs> เลข อันนี้ชุดล่างเนาะปู่
ชุดล่าง
นี่ อันนี้ชุดล่าง
ชุดล่าง
ครับ ชุดล่าง อันนี้ชุดบน ชุดล่างตัวนี้เป็นเลขแนมที่ปู่หาจับคู่ใส่ติ
เออ จับใส่เอานี่ หลักสิบมัน โอ้ หลักสิบมันออกนำกัน
เป็นหลักสิบมาติปู่นี่
เออ มันออกนำกันก็ออก
โอ้ อยู่นำกันก็มี
เออ ออกนำกัน บ่หันเด็กก็ 90 เด้
โอ้ อยู่นำกันจังซั่นล่ะติปู่
ปู่สิเอามาให้มึง
โอ้ ครับ อ๋อ อันนี้ปู่ว่าอยู่นำกันก็ออก
เดี๋ยวสิปู่เขียนไว้ตัวใด ปู่เขาเบิ่งก่อน
ปู่ว่าเลขสี่ตัวนี้ลางเทื่อมันก็อยู่นำกัน คือเลข 09 งวดมันหั่นที่เพิ่นให้ไป มันอยู่นำกัน อาจจะเป็น 69 62 94 จังซี่พี่น้อง 92 จังซี่นะครับ อันนี้ก็จะลืมกันเด้อครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ 38 ครับ ครับ อีกจักหน่อยก็สิได้คุยกับปู่ 38 นะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็พร้อมแล้วล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ลงมาครับ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็มาตามแนวทางจากปู่ 38 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เข้าตรงๆ เนาะค่ะ งวดนี้ก็บ่พลาดเนาะค่ะ เทื่อสิมาติดตามถามข่าวให้พี่น้องเนาะค่ะ ว่าปู่เพิ่นได้แนวทางมาแบบใดเนาะค่ะ ซึ่งล่างเนาะค่ะ 27 29 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เลขล่างเน้นๆ นะคะ พี่น้องค่ะ ส่วนเลขบนเนาะค่ะ สามตัวบน เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 367 แล้วก็ 67 แล้วก็ 69 ค่ะ พี่น้องค่ะ 367 67 69 ค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งเลขมีหน่อยหางเนาะค่ะ ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
เนี่ย หลักสิบมันมาสิ นี่ซุ่มดอกมา
โอ้หลักสิบ
มันคือจะเทียบหลักสิบ
ครับตัวนี้เป็นเลขหลักสิบของปู่
นี่แหละนั่นส้นไก่
ครับปู่38นี่69กับ24นี่แหละครับที่เอาให้เบิ่งว่าหันเด้อปู่ว่าบ่เคยผิดจักเที่ย
บ่ผิดจักเที่ยเท่ากัน
อันคืองวดนี้มันมี6มี9มี2มี4
เออนั่นหลักสิบล่าง
เป็นหลักสิบล่างเป็นของล่างครับเป็นของตัวล่างเนาะพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิได้เขียนเน้นตัวนี้ใหม่ก็เป็นหลักสิบล่าง
หลักสิบ
ครับ
ใส่รถบ่ผิดจักเที่ย
ครับ หลักสิบล่างอันนี้ก็อันตัวก้อนนั่นคือชุดนี้บ่ปู่ชุดที่3 6กับ9กับ1นี่บ่ว่าหั่น
นี่อันเลขบนมันคู่เดียวได้6หลักสิบแล้วเน้น6เลยหลักสิบ บนบ่
บนบ่ครับ
เออ
6
หลักร้อยมัน3
3มา 100% นี่ปู่
แน่นอนอยู่
อันนี้เลขงวดว่าหั่นเข้า90
ก็ถือว่า
90นี่มางวดว่าหั่น79ก็แม่น
นั่นแหละ
ส่วนงวดก่อน
23ก็แม่น
23ก็แม่นของก่อนก่อนไปเรื่อยๆ
นั่นแหละ
ปู่บ่เคยผิดนะครับปู่38กับปู่38ท่านผู้ชมคือสิได้ยินชื่อได้ยินเสียงเพิ่นเนาะอันนี้เป็นแนวทางเลขแนวทางของเพิ่นครับบัดนี้สิเขียนบนให้เบิ่งครับปู่บอกว่าให้6เป็นหลักสิบ
เลขบน6หลักสิบเด้อ3 6 3 6 7ก็ได้หาแถวเลย6แน่นอนเนี่ย6หลักสิบบน
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ปู่
โอ้ยคักไปยังไง
มาคักมันบ่ครับ
หลักสิบ
โอ้
มันเป็นยังบ่
นี่ครับเป็นเลขสูตรครับเป็นเลขสูตรโอ้โอ้โอ้
เห็นบน
เห็น
ก็เป็นเลขสูตรของปู่เพิ่นเป็นเลขสูตรครับนี่นะพี่น้องนะเอาเบิ่งไล่เดียวกันเอาชัดเจนเลย
หลายตัวหรอกพี่
ครับนี่ชัดเจนพี่น้องนะครับชัดเจนครับอันนี้ตัวดำๆนั่นเป็นตัวแนวทางงวดก่อนๆก็เห็นกันแล้วครับเข้ามาอยู่ในนี่เที่ยวนี้นี่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เลขหลักสิบของเลขล่างมี6มี9มี2มี4เป็นเลขหลักสิบอย่างเดียว
มันออกนำกันก่อน
ปู่ว่าลางเทื่อมันก็เข้ากันนี่ทั้ง10ทั้งหน่วยอยู่นำกัน ลางเทื่อแต่ว่าเพิ่นดึงไว้นี่เฮ็ดไว้คือเลขหลักสิบ เป็นเลขล่าง นี่ครับมี2มี7นี่ มี2มี9คือหลักสิบก็คือ2 9 2หน่วย10หน่วย10แล้วเพิ่นก็เอา7กับ9มาใส่ จังซี่ล่ะ92จังซี่เพิ่นก็เอาสองตัวมาใส่ครับ
เอานำกัน
หลักสิบของหลักเลขบน6อย่างเดียว เป็น6อย่างเดียวหลักสิบเลขบนเด้อ ครับ6อย่างเดียวครับบ่ผิดหวังปู่ว่าบ่ผิดหวัง ครับสำหรับเลขตัวนี้ หลักร้อยครับบ่ต้องไปห่วงอันอื่นปู่บอกว่าให้เอา3ตัวเดียวหลักร้อย
สามตัวเดียว
เต็มๆคือหลักร้อย กับหลักร้อยนะพี่น้องเด้อ คือหลักร้อยนี่คือ3หลักร้อยปู่บอกว่าจะเอาตัวใดใส่เด็ดขาดเอา3ใส่ พี่น้องมักตัวใดคันสมมุติว่าพี่น้องแนมเป็นแนวทางแล้ว คันพี่น้องมักตัวใดเลขหลักหน่วยหลักสิบแล้วแต่ปู่เพิ่นให้มานั่น6หลักสิบ3หลักร้อยก็3 6แล้วสิเอาหยังใส่ท้ายก็แล้วแต่พี่น้อง ของปู่นี่คือให้มา6 7 6 9 3 6 7ปู่บอกว่า3นี่ไม่ไปไหนคืออยู่หลักร้อย6หลักสิบอย่างเดียวเลขบนครับ บัดนี้เลขล่าง หลักสิบนี่มี6มี9มี2มี4เลขล่างเด้อพี่น้องเด้อล่างก็คือบ่ขึ้นบน นี่เพิ่นก็เอา2เอา9มาใส่เอา7มาใส่เป็น2 7 2 9นี่หน่วย10หน่วย10นี่หลักสิบนี่คือตัวนี้บาดนี้มันอยู่นำกันปู่ว่ามันอยู่นำกันมันก็ออกกันได้ คือปู่เอา2กับ9นี่ล่ะมาใส่กันนี่ครับ มาใส่กัน พี่น้องก็จะลืมกันนะครับสำหรับของปู่38เฮา ก็เป็นตัวเลขที่สวยๆเป็นแนวทาง กับแนวทางของ FC แนวทางของพี่ของน้อง สิได้เบิ่งกันนะ กับก็คือเป็นเลขตัวเลขแนวทาง บ่ผิดหวังกันงวดว่าหันปู่เข้างวดก่อนปู่ก็เข้า
เขา
ปู่เข้าสู่งวด
ผู้ก็ถือ
ครับปู่เข้าสู่งวดพี่น้องก็จะลืมกันครับสำหรับตัวนี้
79ผู้ก็ถือ
ครับเลขปู่เข้าสู่งวด
ถือมาเบิดนั่น69ก็ถือ
ครับ
69ผู้ถือ40,000
ปู
อันนี้ดิเลขปู่
เลข นั่นแหละมีเท่านี้แหละมีสองคู่นั่น
นี่ของปู่
เลขล่าง
โอ้ล่างนี่ดิ
นั่นแหละมีสองคู่ผู้มัก
อ๋อ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนค่ะพี่น้อง
คันมักหก โอ้อัน26สิก็ได้เด้อ
ค่ะแม่น2662
26 62 สิได้
ค่ะเลขดังอยู่แล้ว
แต่ว่านี่
เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ได้
ก็นั่นแหละ
ครับ
ลักทิพย์อยู่หันเขาบ่มีให้จะไปซื้ออีก
ครับปู่บอกว่า
ลักทิพย์ บ่กินเลย
เลขล่างคันบ่มีหลักสิบเลข4ตัวนี้อย่าซื้อ จะซื้อเด้อพี่น้อง
หาใส่
โอ้ย จ่อเขา จ่อเขาเด้อพี่น้อง จ่อเขาว่านี่ จ่อเขาแล้ว บ่ได้หมดเงินหลายดอก ซื้อลอตเตอรี่เฮาก็ได้
ปู่ถืกงวดติปู่
จ่อ จ่อเขาแล้ว
อันตัวปู่มัก
จ้ะ เอ้า ปีกายปู่ก็ให้อัน 4004 นั่นน่ะ เริ่มมา เขาเจ้ามา 4004 ทั้งบนทั้งล่าง
เออ เออ
คือปู่
พหัส ปู่ พหัส จ้ะ พหัสมาเอา
พหัสมาเอา
นั่นแหละ คือ 4004 เบิด เบิด
ครับ
นั่นแหละ
ปู่อันลูกหลานนี่ช่องบ้านเฮา 94 เด้อ บ้านเฮา 94 แล้วก็ช่องนั่นสุพารวย พรพารวย
ครับปู่
พรพารวยเป็นช่องใหญ่ครับ กับผู้ติดตามหลายหมื่นครับ อาจารย์
ขึ้นใหม่
ครับ ของช่องบ้านเฮา 94 นี่ช่องใหม่ดอก ผู้ติดตามบ่ทันหลาย แต่กี้ปู่จำผมได้บ่ ผมมานั่งคุยกับปู่อยู่ตารางนี่ อยู่ว่างนี่ เรื่องเลขนี่ล่ะ ผมพาเจ้าคณะอำเภอเพิ่นมา ก็เลยมาคุยกับปู่อยู่นี่ หรือคุยเรื่องเลขนี่ละ แต่กี้
เออ
แต่ท่านได้มียูทูบมาหาปู่พุ้น ครับ นั่งคุยอยู่นี่ล่ะ
อาจารย์เพี้ยนมาจะได้ โอ้ย บ่ถืกเนี่ย บอกเพิ่นหลายเทื่อเด้ อะไร มันบ่เข้าหลักเด้
อ๋อ
มันบ่เข้าหลักศูนย์นี่ถืกดีแต่ละ
เต็มกับ
มันเข้าเด้ มันเข้ากันเนาะ
เขาว่างั้นน่ะ ที่ปู่ 50 เขาเจ้าได้เนาะ
นั่นแหละ งวด 50 ถืกดิ้น ถืกดิ้น
ปู่มีเบอร์โทรบ่ปู่
ฮะ
มีเบอร์โทรบ่ เอาเบอร์โทรปู่ไว้เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าคันเลขปู่เข้าก็ให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อ โทรมาหาปู่ก็ได้
ปู่กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
ครับ ปู่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ กับปู่ 38
อันนี้เฮ็ดอันเก่าที่เราเฮ็ด ที่อันใหม่มาตื่ม เอาเสาใหม่ อ้างว่าเอาสูงกว่าเก่าว่าซั่น
จ้ะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใดปู่เป็น
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านของคุณ
โอ้ ผู้ใหญ่หมายบ่ สมหมาย
ดีเกน้องข่อยแกก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน เออ เป็นก้อนนี้ เป็นก้อนหลายปี
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางจากปู่ 38 เฮาเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ แอดก็ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟซีท่านใดเข้ามาทีหลังก็ขอขอบบุญขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจเด้อค่ะ ค่ะ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีจ้า